มาช้าแต่มาแน่นอนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหนัง Army of the Dead ของผู้กำกับอย่างแซ็ค สไนเดอร์กันครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับไปดูกันก่อนได้ที่ Netflix นะครับ เพราะวันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูหนังมาแล้ว เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาพูดคุยกันในคลิปกันครับ ก่อนอื่นเลยกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel darkset เช่นเคย อย่างที่ทุกคนรู้กันครับว่าหนังเป็นหนังซอมบี้แบบที่ทุกคนได้เห็นจากตัวอย่างหนังเลย แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือหนังนี้เป็นหนังของแซ็ค สไนเดอร์ครับ การที่ป๋าคนนี้ได้เข้ามาทำหนังแนวนี้ มันก็เรียกความน่าสนใจอยู่บ้าง และยิ่งไปกว่านั้นเขาคนนี้เป็นคนเขียนเนื้อเรื่องด้วยตนเอง produce เองกำกับด้วยตนเอง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือหนังถูกแสดงด้วยเดฟ บาติสต้าซึ่งเขาคนนี้มีผลงานมาแล้วอย่าง Guardian of Galaxy ที่เขารับบทมาแล้วอย่างพี่เบิ้มหรือแดกนั่นเอง ว่ากันด้วยเนื้อเรื่องแทบจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ว่าด้วยทหารในเขตการกันใน Area 51 ในขณะที่พวกเขากำลังขนสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวอยู่ และจู่ๆก็มีเหตุเกิดอุบัติเหตุขึ้น เลยทำให้กลุ่มรถขบวนของทหารนั้นได้เกิดความเสียหาย และใครจะรู้ล่ะครับว่าในรถที่พวกเขากำลังขนมานั้นมันเป็นซอมบี้ จากนั้นพวกซอมบี้ก็ได้ออกมาขย้ำพวกทหาร และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ลาสเวกัสเกิดหายนะขึ้นมา ต่อมาก็มีกลุ่มมหาเศรษฐีที่ต้องการเงินที่อยู่ลาสเวกัส พวกคนพวกนี้ได้จ้างคนที่ได้ฝากเข้าไปแล้วแล้วออกมาจากสถานที่ดังกล่าวมาแล้ว เพื่อให้พวกเขาได้กลับเข้าไปเอาเงินของพวกเขาออกมา ในระหว่างนั้นตัวเอกของเรื่องก็จะต้องไปรวบรวมคนมาในการตั้งทีมเพื่อบุกเข้าไปที่ตู้เซฟเพื่อขนเงินออกมาจากลาสเวกัสง่ายๆแค่นั้นเลยครับ
ที่เขารับบทมาแล้วอย่างพี่เบิ้มหรือแดกนั่นเอง
ผมต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่า montage ในหนังล่าสุดของแกที่ทำออกมานี้ แกทำได้ออกมายอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวครับ ในช่วง 15 นาทีแรกของหนังแซ็ค สไนเดอร์จะเป็นฉาก montage ที่เล่าเรื่องถึงตัวละครต่างๆในแต่ละฉากที่มันแสดงถึงความเป็นหนังของแกมากๆ ไม่รู้สิครับผมค่อนข้างชอบสไตล์การเปิดฉากแบบนี้ด้วยละมั้ง ถ้าใครที่ดูหนัง Watchmen มาก่อนแล้วคงจะทราบกันดีครับว่าแกใช้ montage แบบนี้มาตั้งนานแล้ว จะเป็นการย่อเรื่องราวต่างๆ ผ่านบทเพลงบรรเลงกับภาพที่เล่าถึงความวุ่นวายอะไรทำนองนั้นสำหรับตัวผมแล้วมันดูมีเสน่ห์มากน่าค้นหาและน่าติดตาม และในช่วงเริ่มต้นที่เล่าถึงขบวนทหาร รวมถึงอธิบายต้นตอสาเหตุการระบาดทั้งหมด ผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงแรกที่ดีที่สุดของหนังเลยก็ว่าได้ครับ ผมหมายถึงในลักษณะของเนื้อเรื่องที่ทำให้คนติดตามนะครับ ที่ทำให้คนดูรู้สึกตามไปด้วย จากนั้นเรื่องก็ค่อยๆ ลงมาเหมือนเป็นกราฟตกลงมาเรื่อยๆเลยครับ หลังจากที่พวกเขาได้รวบรวมคนมาได้แล้ว ผมจะไม่พูดถึงมันก็ไม่ได้จริงๆครับ ว่าทำไมผมรู้สึกว่าช่วงแรกในฉากนี้มันรู้สึกง่ายไปซะทุกอย่าง กับตัวละครที่จะมาเข้าร่วมทีม มันไม่มีใครเลยที่จะเข้าร่วมแบบไม่มีปัญหา หรืออุปสรรคอะไรเลยมาก่อน อย่างไอ้หนุ่มไขรหัสตู้เซฟที่หลงใหลกับความเป็นตู้เซฟมาก กับป้านักบินสุดแซ่ที่ดูเหมือนว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยกับการรับข้อเสนอต่างๆ มันเป็นการดึงตัวละครมาแบบโคตรง่ายเลยครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าแซ็ค สไนเดอร์สามารถที่จะขยี้เนื้อเรื่องของตัวละครก่อนมาได้นะครับ อย่างเช่นการเล่าถึงปมตัวละครมาก่อนที่จะทำให้คนดูได้ผูกพันไปด้วยกับตัวละครนั้นๆ กับความยาวหนังซอมบี้2ชั่วโมงกว่าผมว่าเขาทำได้ แต่แซ็ค สไนเดอร์เลือกที่จะเล่าเรื่องผิดจุดไปหน่อยครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนผมไหมนะ ว่าเหมือนหนังจะเสียเวลามากไปกับเรื่องดราม่าเล็กๆน้อยๆ มากเกินไปหน่อย มาว่ากันด้วยเรื่องของภาพครับ ส่วนตัวผมแล้วผมชอบงานภาพแซ็ค สไนเดอร์มาก ชอบมาตั้งแต่หนัง 300 จนถึงหนังเรื่อง Justice League ผมชอบสไตล์การถ่ายภาพของเขามาตั้งนานแล้วครับ และดูเหมือนว่าเขาก็จะเอามาใช้กับหนังซอมบี้อีกด้วย และการสื่อความหมายของหนังแต่ละเฟรม มันดูงดงามและสวยงามมากจริงๆครับ แต่ผมค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยก็คือเรื่องความเบลอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นเลยครับ เพราะมันปวดตามากๆกับการที่เราต้องเพ่งเล็งอะไรมากๆ อยากให้ป๋าของเราได้แก้ตรงนี้จริงๆ ถ้านอกจากเรื่องนี้แล้วผมว่างานของเขาคือ masterpiece แน่นอนครับ ถ้าว่ากันด้วยเรื่องภาพแล้วนะ มากันแบบเร็วๆเลยนะครับ มาเรื่องของตัวละครกันบ้าง เรามาเริ่มจากตัวละครอย่างเคทกันเลยครับ ผมคงไม่อยากพูดอะไรมากกับตัวละครนี้จริงๆ เอาตรงๆเลยนะครับ ผมคิดว่าเธอเป็นตัวร้ายในเรื่องนี้ไปแล้วด้วยซ้ำไม่รู้สิครับผมกลัวเธอมากกว่าตัวร้ายในเรื่องไปแล้ว ผมระแวงเธอมากกว่าระแวงตัวร้ายอีก เหตุผลของเธอมันดูไม่ค่อยมีน้ำหนักเลย ไม่ make sense เลยในการเข้าร่วมกับทีมเพื่อไปลาสเวกัส ผมไม่เชิงน่ารำคาญขนาดนั้นนะ แต่แค่ระแวงเธอว่าเธอจะทำอะไรให้กับทีมจนถึงความตายหรือเปล่าอะไรทำนองนั้น เอาล่ะครับมาผ่านไปก่อนแล้วกันตัวละครตัวนี้ เรามาพูดถึงตัวละครที่ผมชอบที่สุดดีกว่า และเธอคนนั้นก็คือคายโยตี้หรือชื่อหนึ่งที่เรียกว่าลิลลี่ the Coyote ไม่ใช่โคโยตี้นะครับ ไม่ใช่ตัวละครที่มาเต้นคายโยตี้ในหนังนะ ผมรู้สึกหลงกับผู้หญิงคนนี้มากๆครับ รู้สึกว่าผมหลงผู้หญิงเก่งอะ character หญิงแกร่ง รอบคอบและดูผิดดูถูกออก ถ้าเราได้สังเกตไทม์ไลน์ดีๆของเธอแล้ว เราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คนนี้เข้ามาร่วมทีมอะผมว่าทีมคงทำอะไรไม่ได้มากแน่ๆ หนังอาจจะตัดจบในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกก็ได้ เพราะทีมจะตายไปหมดถ้าไม่มีเธอ และสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือโลกซอมบี้ที่สร้างโดยแซ็ค สไนเดอร์มันน่าสนใจมากเลยนะ การสร้างอาณานิคมต่างๆ รวมถึงเครื่องแต่งกายประเพณี และรวมถึงเสือที่เราได้เห็นในหนังอีกด้วย ผมว่ามันเป็นงาน art อะครับ เพราะหนังทุกหนังของแกก็เป็นงาน art หมด แต่คงจะเปรียบเทียบอย่างโลกของซอมบี้อย่าง War Z ไม่ได้ อย่างซอมบี้ comedy อย่างซอมบี้แลนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าแกคงจะทำอะไรแบบนั้นไม่ได้ ก็อย่างว่าครับมันคือหนังซอมบี้ของแซ็ค สไนเดอร์คือไม่ต้องคาดหวังอะไรมากขนาดนั้น เน้นดูเอาสนุกไม่คาดหวังอะไร ผมคิดว่าเป็นหนังที่ perfect อยู่นะ ซึ่งผมคิดว่าแซ็ค สไนเดอร์ทำออกมาได้น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ โอเคแหละครับว่าอย่างที่ผมเคยบอกว่ากราฟเนื้อเรื่องของหนังมันตกมาเรื่อยๆ มันลดความน่าสนใจลงมันดูตายง่ายไป มันดูค่อยๆหายไปทีละคน2คนแบบมาง่ายๆ ไปง่าย ๆ อะไรทำนองนั้น เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันขาดสีสันไป ตัวละครในแต่ละละครผมรู้แหละว่ามันตายแน่ๆ แต่ว่าผมขอแบบไม่ง่ายขนาดนั้น แต่ที่ผมอยากจะสื่อผมอยากให้แกมาขยี้จุดเนื้อเรื่องในตัวนี้ครับที่เล่าถึงตัวละครมาก่อนมันจะได้สนุกเป็นการตายที่คาดหวังอยู่เล็กๆน้อยๆอะไรทำนองนั้นนะผมคิดว่ามันจะออกมาดูสนุกดี ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่โดยรวมแล้วผมสนุกครับผมถือว่าโอเคเลยสำหรับหนังซอมบี้ที่ไม่คาดหวังอะไรมากดูสนุกสนุกเพลินๆแต่ติดตรงที่ว่ามันยาวไปหน่อยแค่นั้นเองความยาวของหนังที่เล่าไม่ตรงจุดสิ้นเปลืองกับดราม่าที่ผมเองก็ไม่อินด้วยแค่รู้สึกว่าแบบอยากให้ผ่านไปช่วงนี้เร็วๆจังแค่นั้นเลยครับ มาสรุปกันเลยดีกว่าครับว่าหนังนี้ควรค่ากับเวลาในการรับชมไหม ส่วนตัวผมแล้วผมชอบหนังของแซ็ค สไนเดอร์อยู่แล้วครับ งานภาพทุกเรื่อง รวมถึงวิธีการเล่าเรื่องด้วย ก่อนจะดูเรื่องนี้ผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีเรื่องผิดหวังอยู่แล้ว เพราะมันเป็นหนังของแกไงครับ เหมือนแกจะทำหนังออกมาเพื่อสนองตัณหาของตัวเอง อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมเองก็คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับว่าผมชอบมัน เป็นอีกหนังซอมบี้ที่น่าดูสำหรับในปีนี้เลยก็ว่าได้ แบบไม่คาดหวังนะครับแบบไม่คาดหวังอะไรมาก ดูได้แบบไม่ต้องคิดมาก เพราะสุดท้ายแล้วหนังดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการรับชมของทุกท่านอยู่ดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่มารับฟังความรู้สึกของผมที่มีต่อหนัง ก่อนจากกันไปวันนี้รบกวนท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน